เป็นไงสองเสียดายเซตสองไหม
ก็รู้สึกเสียดายค่ะ แต่ว่าเราก็ทำเต็มที่แล้ว มันมีแค่จังหวะหนึ่งที่เราไม่สามารถเปลี่ยน side out ให้แบบ ได้แต้มอะค่ะ
มันดูเหมือนวันนี้พอเงยหน้าขึ้นไปเจอบล็อกตลอดเลย
ใช่ค่ะบล็อกเขาใหญ่มากเลยแล้วแต่ว่าหนู คิดว่ามันน่าจะมีเทคนิคที่หนูยังทำไม่ได้อะค่ะที่แบบมีเทคนิคการเอาตัวรอดเหลี่ยมของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย นิดนึงค่ะ
แต่วันนี้ดูเหมือนว่าเขาจะจับเสิร์ฟเราเยอะนะ
ใช่เสิร์ฟแรงมากเลยค่ะทุกทีมเสิร์ฟแรงมากจริงๆใช่
เสิร์ฟแรงมาก แล้วเราก็ทำคะแนนได้รับได้
ก็ พยายามเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะพอถ้าเกิดว่าบอลแรกเราไม่เข้ามันยากมากจริงๆค่ะเพราะบอลเราเล่นบอลแก้ไปแล้วเราไปเจอบล็อกใหญ่อย่างเงี้ย